คิดจะดีดบ้านครั้งใดคิดถึงพอเจริญมงคลการช่าง คิดจะยกโบสถ์ครั้งใดคิดถึงพอเจริญมงคลการช่าง บริษัทพอเจริญมงคลการช่างจำกัดรับยกโบสถ์วิหารศาลาปูนศาลาไม้ซุ้มประตูวัดหอระฆังด้วยระบบไฮดรอลิกรับดีดบ้านปูนบ้านไม้เลื่อนบ้านไม้เลื่อนบ้านปูนเราก็ทำได้ ดีดยกเลื่อนด้วยเครื่องมือทันสมัยสะดวกประหยัดและปลอดภัย อย่าลืมดีดบ้านยกโบสถ์ครั้งใดคิดถึงพอเจริญมงคลการช่างโทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า บริหารงานโดยคุณมงคลถินสง่า